สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องสวัสดีอีสานนะครับผมวันนี้ก็พามาที่สวนยางนะครับ เราก็ไม่ได้กรีดยางนั่งหลายวันแล้วครับหลังจากที่ช่วงนี้ก็พายุ คมปาชุเข้านะครับผมก็พักการกรีดไปตั้ง เกือบอาทิตย์แล้วละครับ พักผ่อนเต็มที่เลยครับพี่น้องชาวสวนยาง วันนี้ก็จะมาดูสวนนะครับหลังจากที่เราไม่ได้กรีดแล้วก็ต้อง หมั่นแวะเวียนเข้ามาดูในสวนนะครับผม เนี่ยก็มาดู หน้ายางหรือว่าต้นยางนะครับเผื่อมันมีการ ฉีก ขาดหรือว่าได้รับความเสียหายจากพายุหรือเปล่าครับอันนี้ก็ เป็นยางที่เพิ่งกรีดได้2มีดนะครับผมเนี่ยพอดีฝนก็มานะครับผมก็เลยต้องหยุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยหน้ายางก็เปียก ชื้นทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าฝนมันก็มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวโปรยเดี๋ยวหยุดนะครับไม่หนักไม่แรงแต่มาเรื่อยๆครับผม เนี่ยด้านนี้ก็จะหญ้าก็จะขึ้นเยอะเลย นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการตัดอีกรอบนะครับผมตัดหญ้าก่อน จะเข้าหน้าแล้งตัดเฉพาะช่วง ทางเดินกรีดนะครับผม ต้นนี้น้ำยางออกเยอะเป็นพิเศษครับผมนี่2มีดนะครับผม ล้นถ้วยต้องหาถ้วยสำรองไว้ครับ อาจจะเป็นที่เป็นการกรีดที่ ยางที่หน้าต่ำด้วยนะครับน้ำยางเลยออกเยอะครับผม เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ อันนี้คือร่องรอยของ ต้นยางที่โดนมีดฟันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เนี่ยช่วงที่ปีที่แล้วรอยแผลมันก็จะกว้างขนาดนี้เลยนะครับ แต่อันนี้มันก็ค่อยๆสมานแผลดูครับ บากจนถึงแก่นถึงเนื้อไม้เลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับ เนี่ยแถวนี้40 กว่าต้นก็จะโดนไปประมาณเกือบ10 ต้นแล้วครับ โดนใช้มีดฟันนะครับดู ก็ เกือบสมานแผลบางส่วนมันก็จะดำๆไม่รู้ว่า เป็นเชื้อโรคเชื้อราหรือเปล่าครับเนี่ย ดูครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยบาก ตามยาวแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยพอมัน แผลมันปิดมันก็จะปูดโปนแบบนี้นะครับผม เนี่ยต้นนี้ก็อีกนะครับดู ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะครับหรือว่าเขาอยากจะรู้ว่า ไอ้ต้นยางเนี่ยมันน้ำยางมันออกมายังไงหรือเปล่าครับ พอดีมัน เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเนาะ ผมมาเห็นช่วงวันหลังครับช่วงสายแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มากดติดตามแล้วก็รับชม ช่องสวัสดีอีสานนะครับผมขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ สวัสดีครับ